Love it, hey, hey. If I want something, I got it. Hey, hey. Oh, baby, I don't need you love me. Hey, hey. Cause I love I cannot buy.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปชมฟอร์มกับ สอง นักเตะไทยของเรานะครับ ในลีกอังกฤษนะครับ ในชุด ยู ยี่สิบสาม เหมือนกันนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มโดดเด่นทั้งคู่เลยแหละครับ โดยเฉพาะจู๊ดเบลเนี่ยสามารถยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลได้ด้วยนะครับ ก็เรามาชมไฮไลท์กันนะครับ ก็ในเกมนี้นะครับจู๊ด เบลล์ใส่เบอร์ สิบห้า นะครับ ก็นี่นะครับลิเวอร์พูลบุกมาลูกแรกยังไงส่งแล้วก็ยิงไปนะครับนี่ ก็นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ และมานะครับนี่ในจังหวะนี้ เลี้ยงยิงนะครับ ก็ติดเซฟผู้รักษาประตูนะครับ นี่นะครับก็โหมบุกอย่างหนักเลยนะครับ เลี้ยงมา ส่งมาแล้วก็ยิงไปติดคานนะครับนี่ แล้วก็นะครับเชลซีก็ได้มีโอกาสบุกมาบ้างนะครับ ยิงไปครับนี่ก็ติดเซฟผู้รักษาประตูนะครับ นี่นะครับลิเวอร์พูลเบอร์เก้านะเบอร์เก้ายิงไปลูกนี้เรียบร้อยครับไม่เหลือครับจอจอ สองศูนย์ครับ และมาที่จังหวะนี้นะครับนี่จู๊ด เบลล์ได้บอลนะครับ นี่ส่งมาให้เพื่อนนะครับ เพื่อนได้บอลนะครับ เบอร์สิบหกก็ยิงไปลูกนี้ก็ติดเซฟนะครับ และมาดูที่จังหวะต่อไปนะครับ นี่จู๊ด เบลล์ซัดไปลูกนี้นะครับวอลเล่ไปนะครับ ก็นะครับในจังหวะนี้นะครับก็สามารถช่วยให้เชลซีนะครับตามตีเสมอไปได้นะครับด้วยสกอร์สองต่อสองนะครับ ก็สำหรับจู๊ด เบลล์เนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากนะครับในเชลซีชุดนี้ และมากันที่เจ้ากันธนวัฒน์นะครับ ซึ่งในแมตช์นี้นะครับ เจ้ากันเนี่ยสวมเสื้อหมายเลข สิบเอ็ด นะครับ นี่ลงเป็นตัวจริง สิบเอ็ด คนแรกเลยนะครับ แล้วก็มาดูไฮไลท์กันนะครับนี่ ก็ในแมตช์นี้นะครับ ก็นี่อีเวนต์นะครับจากทีมชุดหลักนะครับ เข้ามาดูนะครับฟอร์มการเล่นของผู้เล่นชุดนี้ด้วยนะครับ มาครับก็เริ่มเขี่ยลูกนะครับ ก็ในแมตช์นี้นะครับ เจ้ากันธนวัฒน์เนี่ยก็มีโอกาสส่องไกลหลายลูกเลยนะครับ แต่ว่ายิงออกไปบ้างนะครับ ข้ามคานไปบ้างนะ แต่ก็ฟอร์มโดดเด่นนะในเกมนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็น key man คนสำคัญก็ว่าได้นะครับ นี่แมนยูส่งคืนหลังไปนะครับ ก็บุกบุกขึ้นไม่ได้นะ ก็ในแมตช์นี้นะครับ ถือว่าเลสเตอร์เนี่ยมาดีนะครับ นี่ดูเจ้ากัน เจ้ากันซัดไปลูกนี้ครับ ก็ออกหลังไปนะครับ นี่ก็ถือว่ามีโอกาสได้วาดลวดลายนะครับ ได้ส่องไกลลูกนี้ นี่ครับดูช้าๆนะครับ นี่เจ้ากัน นี่ถือว่ายอดเยี่ยมนะผลงานในในครั้งนี้นะครับ ในการกลับมาติด สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ในเลสเตอร์ชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ นี่มาที่เบอร์เก้านะครับ ยิงไปนี่ติดเซฟ เจ้ากันนะครับ โอ้โห ไม่ฟาวนะ จังหวะนี้ ก็ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อนะครับ เหมือนจะไม่โดนนะ นี่ นี่ครับ โอ้ย โดนไปนิดนึงนะ แต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับ ก็นี่มาอีกแล้วนะครับ เลี้ยงหลบล็อกหนึ่ง ยิงไปลูกนี้ติดเซฟนะครับอึดเจ้ากันซ้ำไปลูกนี้ครับไปติดมือฝั่งแมนยูนะครับก็ได้แฮนด์บอลไป นะ นี่นะครับก็เจ้ากันสามารถเรียกจุดโทษให้เพื่อนได้นะครับ ก็มาดูกันช้าๆนะครับเจ้ากันซัดไปเต็มเต็มมือนะครับลูกนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ก็ในเกมนี้นะครับเบอร์สามยิงไปนะครับนี่ ก็นะครับเบอร์สามเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับมีการมาขอบคุณธนวัฒน์ด้วยนะครับที่สามารถเรียกจุดโทษให้เพื่อนได้นะครับนี่ ก็มาจับมือธนวัฒน์นะครับก็ถือว่านะครับธนวัฒน์เนี่ยเข้าขากับในทีมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็ไปดูไฮไลท์กันแบบเต็มๆเลยนะครับ
Marcel Matavadua trying to weave his way through and force ball at his feet. Certainly knows how to find the back of the net. Wanya Marcel Matavadua scored a number of goals this season at Premier League two level. Did well there to win a corner. Fair amount of hustle and bustle in the six-yard box. In comes Braybrooke's delivery. It hangs up in the wind. And a foul given in Manchester United's favour. This is Wormleighton now for Leicester. It's a driven cross. Comes here for Marcel Matavadua and strokes it in perfectly. Leicester City double their advantage. An excellent strike from Wanya Marcel Matavadua. It was a well-worked team goal. Started on the right-hand side. Leshabela involved, Wormleighton. Now Leshabela. And Braybrooke asks for it and fires it into the top corner magnificently. What a hit from Sammy Braybrooke. And Leicester here lead by three. Well, Braybrooke started the drive forward and he finished it in style. His pass for Popov very nearly set the Leicester striker through. Fish, Shuratire, Emerald, put under some pressure by Flynn. It's a nice touch from Wellens, and Emerald uses his body well, and he can drive at the Leicester box here. This is Emerald, and now Hannibal. Opportunity for ha Manchester United perhaps. Comes for Wellens again, and he strikes the post, and it deflects in. Well, a slice of luck for... Here's Tanawat Swing Chitawan for Leicester City. Opportunity to shoot. Corner given by the referee. Did just take a slight deflection.
Wind blowing across the training ground from left to right. Swing Chitawan would have had to start his shot almost on the left-hand post for it to carry to the right-hand one. Fernandez. Hannibal's in a good spot here in the box. It's Hannibal deflected and tucked in by Shola Shoretire. And that's a second back for Manchester United. The def back by Fish, in by Shoretire. Here's Wellens, and now Garnacho. Effort blocked. Shoretire again. Savage has it. This is Hannibal. Leicester really up against it here. And claimed well by Young. Fernandez. Full time at Seagrave. Leicester City win by three goals to two. It was nervy. It was tight. United besieged. And Sammy Braybrooke added.